รู้อย่างมันมีนักร้องวงหนึ่งเว้ยที่ถูกหวยกันบ่อยมากถือเป็นความฝันในชีวิตฉันเลยนะเว้ยที่รู้สึกอยากถูกหวยสักครั้งอยากเป็นคนโชคดีแต่ไม่เคยมีกับเขาเลยนางคือพี่สองแห่งวงพาราดอกเว้ยแล้วนางเคยถูกติดต่อกันทั้งหมดเจ็ดงวดแรกที่นางถูกสองสองเว้ยห้าสิบห้าใบมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ยแล้วฉันก็ตามไปดูเลยถึงบทสัมภาษณ์ว่านางทำยังไงแล้วเทคนิคของนางคืออะไรป่ะใครเรียกซื้อนางซื้อแล้วยัดใส่มือเท่าไหร่นางเอาหมดห้าสิบหกสิบใบนางเอาหมดหลังจากฉันรู้ข่าวฉันทำไงฉันเฝ้าแล้วตามไปดูว่าไอจีนางในโซเชียลนางนางจะโพสว่ายังไงแล้วเป็นไงงวดล่าสุดไปดู
เจ็ดแปดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองศูนย์หกหกศูนย์หกหกรางวัลเลขท้ายสองตัวหกสองหกสอง
อะ
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัลสำคัญ
โดนมันโดนอีกแล้วนะจ๊ะ
รางวัล
ถูกจ้าถูก แล้วเนี่ยสมกับเพลงเพลงเนี่ยเข้ามาใครอยากเป็นลูกรักกองสลากสู้ต่อไปงวดหน้าวันอังคารนี่ฉันเอาสถิติสิบห้าปีมาเธอทุกวันอังคารที่จะออกหวยเธอไปลุ้นต่อชีวิตเราต้องการเป็นลูกรักกองสลากเข้าสักวัน